Captain on bridge. 人類よ、お前は崩壊をどう思う？
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกมอะไรเอ่ย
人類よ、私に小賢しい真似が効くと
อย่าพูด
甘い。
อย่าพูดขัดได้ไหม วันนี้เราอยู่ในเกม
崩壊よ、教えてくれ。人類の罪を消す方法を。
ไม่ต้องมากำจัดฉันหรอก วันนี้เรา
人類はいつも自分の大切なものを壊そうと躍起になる。
เงียบเงียบได้ไหม วันนี้เราอยู่ในเกมฮงไกอิมแพค สาม นะครับ
人類よ、お前は崩壊をどう思う？
เงียบเงียบ
人類よ、用がないのなら私の邪魔をするな。
จะปัดฉันออกอีก เข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลย ติ้งดิ้ง โอ้ยกระดูกหัก กระดูกหักแล้วโอ้ย เส้นผม <laughs> รอนานแล้วนะ รอยันโทรศัพท์จะปิดแล้วเนี่ย โคไกบัวโด มันก็จะเสียเวลากับการโหลดนี่แหละ ยิ่งเก็บเจ็บมืออยู่น้ำแทงบ่อย
崩壊降臨。人類、お前たちにこの世界はもったいない。
เข้าแล้ว หุบปาก อย่ามาขวาง ไม่ตีไม่ได้ตีไม่ถึง
潰れろ。
勝利は愉快なものね。
เดี๋ยวตัดภาพไปเลยนะคะ
メイ先輩を返してもらうわ。
ดูก็
お前たちは律者の価値を全く分かっていない。奴らの自然を操る力の源さえ解明すれば、人類の科学技術も飛躍的に進歩することになる。ブローニャ、奴らを仕留めなさい。
ブローニャちゃん、操られるな。目を覚まして。
幼い頃に両親を亡くしたブローニャにとっては、カカリアはお母様そのものです。でも、ブローニャは優しくしてくれたメイ姉様を傷つけたくない。だから、ブローニャはもう戦わない。キアナ、今のうちにメイ姉様を連れて脱出してください。ブローニャはすでに自分のバイオチップを破壊しましたから。
ふざけないで。バイオチップはあなたの脳内に直接埋め込んであるのよ。そんなことをしたら、まさか死ぬつもり？
ブローニャは自分の命よりもメイ姉様の方が大切です。メイ姉様を傷つける命令にはもう従いません。さようなら、メイ姉様。キアナ、メイ姉様を頼みます。
ตูจะเล่นด่านนรกนี่ดีไหมเนี่ย เล่นก็เล่น เพื่อให้ผู้ชมดูนะคะ ตัวระดับ เอส สอง ตัวนี้คือชิ้นอัพมาค่ะฮงไกไม่ได้อัพ แต่อีข้างหลังฮงไกนี่อัพนะคะ เดี๋ยวตัดให้มันรอนานมาแล้ว ค้างนิดหน่อย ไปเร็วๆ
エーリューズニルオン。
ทำอะไรรู้จักคิดบ้างนะ ผีเข้าสิง โอ้ย กิ้ง เอาสักกิ้งเลยนะอีพวกบ้า ไปแดก นี่เนี่ย ไอเอาปืนไปด้วย กูยิงอะไรเนี่ย นี่ ขวางทางออกไปเลย เอาไปแดกนี่ไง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 ขอพูดคำหยาบนิดนึงนะ เอาไปแดก ตายแล้วเหรอ ตาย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  ทำไรเนี่ยพูดดีๆหน่อยนะ
かくれんぼだよ。
อืม ใช้กับทีมแล้วใช้กับทีมนี้แล้วดีมาก อืม แบตเตอเลี่ยนหมดเลย ไอ้แบตเตอรี่แบตเตอเลี่ยนบ้านเธอสิ นั่นนึงนะ เออ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวตัดก็ได้
ここの景色を。
จบด่านนี้แล้วก็ เลิกเลยแล้วกัน
今こそ
ไป
裁きの時。
โอเคจบแล้ว เพลงเศร้ามาก เพื่อไม่ให้คลิปยาวไกลและติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็ต้องขอจบพลิก คลิปเพียงเท่านี้ ก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ บ๊ายบายนะครับ
朝からその無様な顔が見れて気分がいいぞ。
ไปแล้ว Goodbye.